ทายชื่ออาหารที่กินแล้วฟันดำปึ้ง
ไอศครีม charcoal ค่ะ
ถูกค่ะ ข้อที่สองปึ้ง
ในผัดหมึกปลาหมึกผัดอ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
น้ำอะไร
อ๋อปลาหมึกผัดน้ำดำ
ถูกค่ะ ปึ้ง
มัลเบอร์รี่ป่ะคะ
เฮ้ยใช่ ถูกค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเราฟันม่วงฟันดำเนี่ย เราก็จะต้องใช้ยาสีฟันมาแปรงเพื่อให้เรากลับมาฟันขาวอีกครั้ง
ก็คือเราอ่ะมียาสีฟันที่ออกมาวางขายแล้วสามสี ส้ม เหลืองแดง ใครชอบสีอะไรครับ
สีเหลืองครับ
สีเหลืองแต่ว่าสีส้มก็ได้ค่ะ
นั้นคนละรสเอาลองเอาไปแปรงดูแล้วกลับมาตอบว่ามันคือรสอะไร
รู้สึกสดชื่นมากเลยค่ะ หวานหอมมาก
สดชื่นครับ รสชาติคุ้นเคย
ถ้าเต็มร้อยเขาให้เท่าไหร่
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
เยอะนะ เยอะนะ
คิดว่าเป็นรสชาติอะไรคะ
คิดว่าเป็นชาไทยค่ะ
อ่าคิดว่าเป็นเบียร์ครับผม
ถูกค่ะ
ยาสีฟันอาโยอิอร่อยบอกต่อเฮ้